สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพอเปิดปีมานะคะ เราก็จะเห็นว่าบริษัทจดทะเบียนค่ะ ก็มีการทยอยเปิดแผนการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้รายการ Exclusive Talk นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกแผนการดำเนินธุรกิจของบริษัท พรีบิลท์ จำกัดมหาชนค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณวิโรจน์เจริญตรานะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท พรีบิลท์ จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับ
ค่ะ คือพอก้าวเข้าสู่ปีเสือนะคะว่าหลายคนบอกว่าโอ้ยเป็นปีเสือคำรามปีเสือดุเยอะแยะมากมาย ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาขออัปเดตค่ะ แผนการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของทางด้าน พรีบิลท์ว่าเราอ่ะมีการวางแผนไปในทิศทางไหนบ้าง
ครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก่อนเลยค่ะ ว่าตอนนี้เรามีแผนยังไงบ้างคะ
ครับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเราก็ มีลูกค้าประจำเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของเราเป็นลูกค้าประจำ
อืม
แล้วก็ยังมีงานต่อเนื่องให้เราตลอดนะ
ค่ะ
รายได้ของเราก็ยังปีนี้คิดว่าเติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ backlog ของเราก็อยู่ประมาณสัก แปดพัน ล้าน
ค่ะ
เราก็ยังมีงานประมูลมาเรื่อยๆ
อืม
นะฮะ เราอาจจะเริ่มประมูลเดิมทีที่เราประมูลเป็น งานคอนโดมิเนียม
ค่ะ
ตอนนี้ก็หันมาประมูลงานออฟฟิศ
อืม
office building แล้วก็ โรงแรมโรงพยาบาลนะครับก็มีงานประมูลอยู่สัก
ค่ะ
ห้าพัน ล้านนะครับ
อืม
ปกติเราก็จะได้อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ backlog เราอยู่ประมาณ แปดพัน ล้านอยู่
อ๋อ ก็คือจะเห็นถ้าตามข่าวย้อนหลังไปปีสองปีก็จะเห็นว่า backlog เราอ่ะก็จะอยู่ระดับนี้ แสดงว่าอย่างที่คุณวิโรจน์บอกว่ามีการเติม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 เข้ามาตลอดทุกปีด้วย
ครับ ครับครับคืองานรับเหมาก่อสร้างก็ยังเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีวิกฤต
ค่ะ
แต่ว่างานรับเหมาก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะมี backlog ไปอย่างต่ำ สองถึงสาม ปี
อืม
พอหลังจาก สองถึงสาม ปีแล้วเนี่ย งานก็จะกลับมา
ค่ะ
ก็จะเติม backlog พอดี
อืม
นะครับ
ค่ะ คือจะเห็นว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีทั้งของภาครัฐแล้วก็เอกชนใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่เป็นเอกชนส่วนใหญ่เป็นเอกชนแล้วก็เป็น
อืม สัดส่วนสักเท่าไหร่คะเอกชน
โอ้แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ในปีนี้เราก็อาจจะมีงานราชการบ้าง
ค่ะ
นะฮะเราก็จะเริ่มเข้าประมูลงานราชการ แล้วก็ อย่างที่เรียนครับเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นโรงพยาบาล
อืมอืม อื
นะครับ
ม
เราก็เชื่อว่าเนื่องจากพื้นฐานเรามาจากทางก่อสร้างแล้วก็มีชื่อในตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้ก็ยังมีงานประมูลอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มก็ตอนนี้เท่าที่แผนกประมูลแจ้งมาก็ว่ามีมีโครงการเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ จาก backlog ประมาณ แปดพัน ล้านบาทเนี่ย เราคาดว่าจะรับรู้รายได้ในสักไตรมาสแรก ใกล้ๆก่อนละกัน ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ปกติไตรมาสหนึ่งเราก็ประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย แล้วแต่นะฮะแต่ก็จะไป
อืม
บูตประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็เห็นภาพรวมของทางด้านธุรกิจรับเหมาก่อสร้างไปแล้ว มาถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้าง
ครับ
นะคะ ก็คือแบบ เราก็เก่งในด้านก่อสร้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องต่อยอดด้วยอสังหาริมทรัพย์ของเรา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีกี่โครงการบ้างแล้วคะ
ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างของเราเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยในการทำอสังหาริมทรัพย์
อืม ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้เราสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีกว่านะฮะ
อืม
เราก็สามารถ ทำเองขายเองพูดง่ายๆนะฮะทำเองขายเองก็ทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ทำตอนนี้หันมาทำงานบ้านนะฮะเราก็สามารถสร้างบ้าน
ค่ะ
ที่ อาจจะหลังใหญ่กว่าให้ของที่เยอะกว่าแต่ว่าในราคาที่ถูกกว่า
อืมอืม ค่ะ อืม
นะครับก็ก็ตอนนี้ก็มีโครงการที่พุทธมณฑล
ค่ะ
สายสามเป็นโครงการบ้านเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ร้อยตารางวา นะฮะตอนนี้มีเก้าสิบเก้าหลังก็ขายไปประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามหลังแล้ว
โอ้โห เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ
แล้ว
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าคาดว่า ภายในเดือนหน้านี้น่าจะปิดโครงการ
อืม
นะครับ
อันนี้ชื่อโครงการอะไรคะที่พุทธมณฑล
นั่น โครงการพันนา
อืม
นะครับ
ค่ะ
โครงการที่สองที่เรากำลังเปิดก็คือโครงการพิมนารา
ค่ะ
พิมนารานี่จะอยู่ศรีนครินทร์บางนา
อืม โอ้
นะฮะ
พุทธมณฑลสายสามข้ามไปศรีนครินทร์นู่นเลยนะคะนะ
ครับครับ อันนั้นก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ขนาดย่อมเยาลงมานะฮะก็บนพื้นที่ห้าสิบตารางวา
ค่ะ อืม
ขายอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้าน
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์ Japandi คือ มีกลิ่นไอของ
ญี่ปุ่นอืม
ญี่ปุ่นอยู่นะฮะ ก็ บ้านญี่ปุ่นก็เป็นที่นิยมชมชอบของคนไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีวิธีจัดเก็บ
เป็นระเบียบ
ของเป็นระเบียบแล้วก็
อืม
มินิมอลนิดๆแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
สไตล์ของญี่ปุ่นนิดๆนะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังสร้างบ้านตัวอย่างเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ไปชมได้ฮะแต่กำลังจะสร้างบ้านล็อตแรกก่อน
อืม
แล้วก็จะเปิดตัวนะครับ
อืม
โครงการที่สามในปีนี้เนี่ยเราน่าจะมีเปิดอีกสองโครงการ
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์
อืม
แถวธรรมศาสตร์รังสิต
ค่ะ
นะครับ ก็ตรงนั้นก็ เป็นสองโครงการที่อยู่ติดกัน
ค่ะ
ก็ใช้ชื่อพิมนารากับพรีวิลเลจ
อืม
นะครับ และอาจจะมีโครงการต่อไปปลายปี
อืม
เรากำลังดูที่ดินอยู่นะฮะ
บอกกระซิบได้ไหมคะว่าแถวไหน ที่
เออ
เรากำลังดูอยู่ที่ดิน
ก็จริงๆดูดูทุกทำเลนะครับดูทุกทำเล
ค่ะ
เพราะตรงไหนถ้าเกิดว่าได้ราคาที่ดีหรือว่าเป็นแหล่งชุมชน
อืม
แล้วเรามองว่า เรามีความสามารถในการแข่งขันกับคนอื่นได้
ค่ะ
นะฮะเราก็ซื้อนะครับเราก็เตรียมงบไปซื้อไว้ประมาณสักห้าร้อยล้าน
อืม ในปีนี้
ในปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คือก็จะเห็นว่าถ้าเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นแนวราบซะส่วนใหญ่ คุณวิโรจน์สนใจที่จะทำแบบเป็นตึกสูงคอนโดอาคารให้เช่า building อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
จริงๆเรามีเรามีคอนโดที่เตรียมจะขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ดู
อืม
บรรยากาศของการ กลับมาของคอนโดก่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดประเทศเมื่อไหร่มีชาวต่างประเทศเข้ามาได้เมื่อไหร่บรรยากาศการซื้อคอนโดเข้ามาปุ๊บเราก็จะขึ้นคอนโด
อืมอืม
ครับแต่ตอนนี้ขอเป็นแนวราบก่อน
อืม ค่ะ ก็คือว่าจากสองปี สองปีกว่าที่ผ่านมาก็คือโควิดนี่ก็ทำให้ชะลอตัว
ชะลอตัว
ชะลอตัวไปแต่ว่าแนวราบนี่ก็ยังมีเป็นความเรียกว่าความต้องการของผู้บริโภคอยู่
ครับ คือผู้บริโภคก็มีความต้องการเพราะว่าเป็นปัจจัยสี่เพียงแต่ว่าเขา move จากการซื้อคอนโดมาเป็นซื้อซื้อบ้านแทน
ซื้อบ้านแทน
นะฮะก็ก็
อืม
หลังจากมีการ work from home เนี่ยทุกคนก็ก็เริ่มอยู่บ้าน
ค่ะ อืม
ก็เลยหันมาซื้อบ้านกันค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะทีนี้จาก
ครับ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาจนถึงโอไมครอนปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันส่งผลกระทบในด้านของแรงงานไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในการก่อสร้างหรือว่าการสร้างทำอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ค่ะ
ก็ช่วงโควิดนี้ก็ยอมรับว่าแรงงานขาดแคลน
ค่ะ
หลังจากที่ โควิดเริ่มซาลง
อืม
แรงงานก็ทยอยกลับมาแต่ก็ยังไม่เท่ากับตอนก่อนโควิด
ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้ก็รอ รัฐบาลก็เริ่มเปิดที่จะให้นำเข้าแรงงานต่างด้าว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนี้น่าจะดีขึ้นผมว่าภายในสองถึงสาม
อืมอืม
เดือนแรงงานน่าจะกลับมา
อืมค่ะ คือตอนนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับว่ารัฐบาลนะคะจะมีการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อันเนี้ยในมุมมองของคุณวิโรจน์นะคะ มองว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วมันจะกระทบกับในลักษณะการประกอบธุรกิจของเราไหม
ครับก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่า จะมี ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะแต่ถ้าเป็น
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบสอง ผมว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าของเดิมเนี่ยอย่างค่าแรงในกรุงเทพสามร้อยสามสิบเอ็ด
อืม
นะถ้าขึ้นขนาดนั้นเนี่ยผมว่านักธุรกิจอยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ผมก็จริงๆแล้วก็ คิดว่า ควรจะค่อยๆปรับ
อืม
ทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่า คงต้องหาสมดุลระหว่างการปรับค่าแรง นะฮะให้แรงงานอยู่ได้แล้วก็ให้ธุรกิจอยู่ได้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดปรับมากเกินไปเนี่ย ธุรกิจรับไม่ไหวธุรกิจอาจจะล้ม
ค่ะ อืม
ก็ทำให้จ้างงานน้อยลง
ค่ะ
นะอันที่สองก็คือว่าการลงทุนจะต้องชะลอ
อืม
ก็เหมือนตอนสมัยขึ้นค่าแรงเป็นสามร้อยสามสิบนักลงทุนย้ายฐานนะฮะโรงงานย้ายฐานจากประเทศไทยไปเวียดนามนะฮะ
อืม
ก็ทำให้การจ้างงานน้อยลง
ค่ะ
ผมว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยจะลดน้อยลงกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะฮะผมว่าอันนี้ต้องฝากรัฐบาลให้คิดให้ดีๆนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจยังยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าจะปรับก็ควรจะรอให้เศรษฐกิจฟื้นตัวซะก่อน
อืม
นะฮะแล้วเราควรค่อยๆปรับแล้วก็งานที่อย่างรับเหมาก่อสร้างเราเซ็นสัญญาที่สองปี
ค่ะ
ถ้าปรับเลยเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเขาจะปรับให้เราไหม
อืม
นะฮะผมว่ามันก็ต้องมีเวลาในการปรับตัว
ค่ะ
นะครับอาจจะประกาศอาจจะใช้เวลาปรับตัวสักปีสองปี
อืม
นะฮะผมว่าก็ผมว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณวิโรจน์มองว่า เอ่อ ภาพรวมของธุรกิจอสังหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ธุรกิจอสังหาในปีนี้ผมว่ามันก็ดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะในในในแนวราบ
ค่ะ อืม
ก็เห็นเปิดโครงการกันเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าคอนโดอาจจะเริ่มเปิดในปีนี้
ค่ะ อืม
นะฮะผมเห็นแนวโน้มคอนโดมีเริ่มเปิดบ้างในปีนี้เพราะว่าผมว่าผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยก็อยู่ในตลาดเยอะๆก็จำเป็นจะต้องหาธุรกิจนะฮะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีรายได้
อืม
ยังไงก็ต้องเปิดโครงการบ้างแต่อาจจะน้อยลง
ค่ะ
แต่มันมีสัญญาณว่าเริ่มที่จะมีโครงการเปิด
อืม
นะครับแต่อาจจะเป็นช่วงกลางปีหรือปลายปี
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้โครงการที่เป็นระยะยาวพวกเมกะโปรเจกต์อย่างเช่น One Bangkok
อืม
Forestier
ค่ะ
ซึ่งเขามองระยะยาวเนี่ยเขาไม่หยุดนะ
อืม
เขาสร้างไปเลยเพราะว่าเขาคิดว่าโควิดยังไงก็ต้องหายไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ในการก่อสร้างพอโควิดหายเขาก็เปิดโครงการได้พอดี
ค่ะ
นะ
อืม ค่ะ อ่ะ เมื่อกี้คุณวิโรจน์พูดถึง One Bangkok และอยากจะให้เล่าต่อเลย ว่าล่าสุดก็คือว่าเรา เราได้ไปร่วมมือกับโครงการนี้ด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีโครงการแบบนี้เข้ามาอีกไหมคะ
ก็เชื่อว่าจะมีนะฮะเราก็เป็นหนึ่งในหกผู้รับเหมา
ค่ะ
นะที่เข้าไปทำในวันแบงคอกเราก็รับอาคารก็จะมีทั้งคอนโดมิเนียมมีทั้งออฟฟิศบิลดิ้งแล้วก็
อืม
retail
ค่ะ
สองแสนหกหมื่น ตารางเมตรนะครับก็
ค่ะ
โครงการนี้ก็ประมาณสักสองปี
อืม
ที่เรารับมาแล้วก็เราก็เชื่อว่ายังมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีของมักกะสัน
อืม
ที่เป็นโครงการใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าก็ ก็ยังมียังมีผู้ประกอบการที่ ที่จะต้องพัฒนาโครงการเป็น mixed use ใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นอีก
อืม ค่ะ
เพราะโครงการหนึ่งใช้เวลาหลายปีครับ
อืม ค่ะ อย่างวันแบงคอกนี่อยู่ทำเลอยู่ตรงไหนอะคะ
โอ้ติดหลายถนนนะอยู่ติดสวนลุมติดถนนวิทยุ
ค่ะ อืม อ๋อ คืออยู่ใจกลางเมืองโซนนู้นเลย
อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ
อื
ติดพระรามสี่
ม ค่ะ อ่ะ ทีนี้ฟังจากคุณวิโรจน์แล้วก็คือว่าเราเนี่ย ได้งานโครงการใหญ่ เรามีชื่อเสียงนะคะ เราได้งานของเอกชนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดแข็งของ พี บิว คืออะไร
จุดแข็งของ Prebuilt คือ อย่างมอตโต้ของเราก็คือเรา build trust
ค่ะ
คือ เมื่อผู้ว่าจ้างจ้างเราแล้วเนี่ย
อืม
เราไม่ได้แค่สร้างบ้านหรือสร้างคอนโด
ค่ะ
เราสร้างความไว้วางใจนะฮะเราต้องการให้ ผู้ว่าจ้างเนี่ยรู้สึกวางใจได้ว่าเราจะส่งงานให้ได้ตามคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ตามเวลาที่กำหนด
อืม
อันนี้ก็คือจุดแข็งของเราเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ deliver ได้ตลอดเวลานะครับ เราถึงมีลูกค้าที่จ้างเราซ้ำ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นตัวชี้ว่าถ้าลูกค้าจ้างเราซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าเรายังสร้างความพอใจให้เขาอยู่
อืม
นะจุดแข็งของเราก็จะคงจะเน้นเรื่องคุณภาพและเวลาครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าส่งมอบงานทันคุณภาพในการตรวจรับงานต่างๆ
ครับ
อันนี้คือเป็นจุดแข็งของ พี บิว ของเราด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ ธุรกิจหลักไปแล้ว รับเหมาก่อสร้างไปแล้ว อสังหาไปแล้ว มาถึงอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นข่าวล่าสุดนี้เลยก็คือว่าการไปร่วมในการบริหารสินทรัพย์ นะคะอ่า
อ๋อครับ
อยากให้คุณวิโรจน์เล่าถึงธุรกิจนี้นิดนึงค่ะ
จริงๆผมเป็น เป็นนักลงทุนเฉยๆนะฮะเพียงเรามองเห็นโอกาสว่าการไปลงทุนกับทางชโยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เผื่อว่าทางชโยเนี่ยสามารถซื้อสินทรัพย์ในราคาถูกมาได้แล้วก็มี
อืม
หลักประกันที่เป็นที่ดิน
ค่ะ
นะฮะเราก็อาจจะมี ส่วนในการที่จะ เข้าไปประมูลซื้อที่ดินในราคาถูกได้
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ของของเรา นะฮะเราก็มองว่า ถ้าเรามี cash flow เหลือเราก็น่าจะลงทุนใน ในบริษัทที่สามารถให้ผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มี opportunity ในการได้ที่ดินราคาถูก นะฮะ
อืม ค่ะ แล้วทีนี้การลงทุนในการกับชโยหรือว่าการบริหารสินทรัพย์เนี่ยมันจะแบบ เอ่อ ทำให้สัดส่วนโครงสร้างของรายได้ของเรามีนัยสำคัญอะไรไหมคะ
ก็ยังครับเพราะเราลงทุนไปไม่ไม่ไม่เยอะมากนะฮะ
อื ม
ผมผมผมลงทุนไปแค่ ใน เจ วี นั้นก็ผมว่าไม่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือเป็นธุรกิจเพิ่งเริ่มต้น
ครับครับครับ
อันนี้ก็ต้องรอรอดู
ก็ต้องรอดูก่อนเพราะว่าก็คงจะมีการ ระดมทุนต่อต่อไป
ค่ะ ทีนี้มาถึงในธุรกิจที่เป็นกระแสเป็นเทรนด์ตอนนี้จะเห็นว่าหลากหลายบริษัทค่อนข้างจะสนใจแล้วก็ลงทุนกันอย่างเช่นกัญชงกัญชา เรามองไว้ไหมคะ
ก็มีคนมา มาทาบทามมาคุย
ทับทาม <chuckles>
หลายรายเหมือนกันนะฮะเราก็คิดว่าเราต้อง
ค่ะ
ยังอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่
อืม
นะครับ ก็ผมก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาส
ค่ะ
อะไรที่เป็นโอกาสเราก็พิจารณาหมดนะครับ
อืม
ก็เพื่อนฝูงในวงการก็ทำหลายคน
ค่ะ
นะครับผมก็รอรอดูก่อนรอดูก่อนว่าโอกาสมันจะ ถ้ากฎหมายผ่าน
ค่ะ
นะฮะแล้วมีโอกาสเราก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วม
อืม
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเงินดิจิตอลค่ะเพราะว่าเห็นแบบบางบริษัทมีเหรียญมาซื้อคอนโดได้มีเหรียญมาซื้อบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรามองตัวนี้ไว้ไหมคะ
ก็ยังศึกษาอยู่ครับครับก็มองว่าก็
ค่ะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการขายนะครับถ้าเกิด
ค่ะ
ถ้าเกิด มีการใช้มากๆขึ้นเราก็อาจจะต้อง apply ตัวนี้เข้าไปด้วย
อืม
นะครับแต่ก็รอให้มีการเริ่มใช้กันมากขึ้นหน่อยนึง
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้ก็คือเราก็จะเห็นว่าอ่ะพอปีหกห้าเนี่ยเศรษฐกิจต่างๆก็เหมือนว่าจะฟื้นจะเริ่มเดินขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยแน่นอนค่ะมันมีมุมบวกมันก็จะมีมุมที่เสี่ยงใช่ไหมคะที่คุณวิโรจน์นะคะมีการรับมือเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าโควิดจะมาอีกรอบระลอกไหมจะเป็นยังไงไหมจะมีล็อกดาวน์ไหมอะไรแบบนี้ค่ะเรามีการป้องกันหรือว่ามีกลยุทธ์รับมืออย่างนี้ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆเราผ่านวิกฤตมาหลายรอบนะ
ค่ะ
จุดแข็งอีกจุดหนึ่งที่คนไม่ค่อยทราบก็คือ พรีบิลท์ เนี่ยเป็นบริษัทที่ ค่อนข้างมี flexible สูง นะครับเราจะปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ผ่านวิกฤตมาเนี่ย เราก็ยังทำกำไรอยู่ทุกปีตั้งแต่ปีที่โควิด สิบเก้า แล้วก็ปีถัดมาแล้วก็ปีปีนี้
ค่ะ
ผมว่ายอดกำไรเราก็ไม่ได้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ผมว่าเราก็มีวิธีปรับตัวของเรานะฮะตั้งแต่การใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนแรงงาน
ค่ะ
นะฮะการหาพันธมิตรใหม่ๆการ
อืม
diversify ไปในธุรกิจใหม่ๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็ downsize ธุรกิจที่ใช้คนเยอะ
อืม
ลงนะฮะแต่ไปรับงานโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้เราสามารถ maintain รายได้และกำไรเท่าเดิม
อืม
นะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ในการรับมือของเรา ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คือ พรีบิลท์ สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างแน่นอน
ครับ
นะคะ ทีนี้อันนี้ถามแทนผู้ถือหุ้นนะคะ คือจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทาง พรีบิลท์ ของเราจะมีการจ่ายปันผล
ครับ
อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลย แล้วก็อยู่ในระดับสูงด้วยนะคะ ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราจะได้ระดับเดียวหรือว่ามากกว่าไหมคะ
นโยบายปันผลเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามที่จะปันผลอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
ค่ะค่ะ อืม
เราก็เข้าใจว่านักลงทุนทุกคนต้องการ เงินปันผลในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทก็มี cash flow เหลือเราก็จะไม่ได้เก็บ
อืม
cash flow ไว้ในบริษัทมากมาย
ค่ะ
นะฮะถ้ามันมี cash flow เหลือเราก็จะปันผลออกมา
อืม
นะฮะแล้วก็ เราก็คิดว่าแต่ว่า จะปันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอผ่านบอร์ดก่อนนะฮะแต่เราก็คิดว่าก็น่าจะใกล้เคียง
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใกล้เคียงของปีที่แล้วนะฮะ เราก็พยายามที่จะปันปันให้ได้ทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ไปดูจาก
ค่ะ
track record เราได้
อืม
นะครับ
ค่ะก็ถือว่าผู้ถือหุ้นเตรียมเป๋าตุงได้เลย
ครับ
นะคะเอาละค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณวิโรจน์ฝากอะไรถึงนักลงทุน
เรียนนักลงทุนนะครับว่า พรีบิลท์ ก็พยายามตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็หาโอกาส ในการที่จะร่วมทุนหรือว่าธุรกิจใหม่ๆนะครับอย่างเช่นอสังหาที่เราทำก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เริ่มที่จะมีรายได้เข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ ทีมงานและผู้บริหารก็จะพยายามทำให้ บริษัทเติบโตแล้วก็มี ความสามารถในการทำกำไรต่อเนื่องมีปันผลทุกปีนะฮะแล้วก็อาจจะมีโกรธด้วยในปีนี้ปีถัดไปโดยเฉพาะ
อืม
ตัวอสังหาริมทรัพย์ที่ธุรกิจที่จะเป็นพระเอกในปีนี้หรือปีหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ได้ข้อมูลได้แผนธุรกิจของ Prebuild แบบอย่างครบถ้วนหลากหลายธุรกิจเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้รายการเรามาพูดคุยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ
ขอบพระคุณครับ
คลิปต่อไปนะคะเราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารท่านไหนนะคะสามารถรับชมได้เลยค่ะช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้คุณวิโรจน์ดิฉันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจหุ้นการลงทุนและบริษัทจดทะเบียนปังๆก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ